คนสุดท้ายล้างจานจ่ายรอบวงอ่ะข้อนี้ถูกต้องก็คือ จบแล้วช่วงที่ settle down แล้วผู้หญิงก็เริ่มแก่ตัวแล้วมดลูกเสื่อมสภาพรูแหกมาแล้วนะก็คนเนี้ยฉันว่าฉันจะจบตรงนี้แหละอ่ะไปผูกข้อไม้ข้อมือหรืออาจจะต้องจ่ายเงินแต่งงานหรืออาจจะต้องจ่ายเงินซื้อบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่สร้างมาทั้งหมดอาจจะต้องเป็นของฉันนะเราคบกันจริงจังคนสุดท้ายจะต้องรับแบบนี้ แต่คนที่ผ่านมาลองคิดดีๆนะถ้าเราเป็นผู้ชายลองคิดดีๆถ้าไม่แม่งไม่ประสาทเกินไปนะ ไม่เขาเรียกไม่เอาหวังไม่พวกซิมเกินไปเนี่ย ที่ผ่านมาไอ้ที่พวกได้ไปอ่ะ มันจ่ายอะไรบ้างแล้วมันต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ได้ฟรีๆสบายๆ ผู้หญิงคิดว่าแค่สนุกตามฮอร์โมนตามอะไร โดยที่ไม่ได้คิดว่าผลที่ตามมาที่นี้คือเอ๊ะแล้วแฟนฉันในอนาคตจะรู้สึกภูมิใจในตัวฉัน และรู้สึกเป็น exclusive ไหม รู้สึกเรียกว่าเป็นของพิเศษสำหรับเขาไหมเมื่อเขามาถึงปุ๊บเอาที่ว่าถ้าเข้าใจนะ เมื่อเรารู้โดยเฉพาะถ้ารู้ที่หลังจะยิ่งเจ็บอีกว่าโอ้โหเฮียแม่ง ผ่านผู้ชายมาเป็น10เลย ความภูมิใจกูหมดที่เฮียกระดอหดหมดละความเหนือกว่าความรู้สึกดีไม่มีแล้วที่ผ่านมาที่มาทั้งหมดนี่คือเกมแกล้งให้กูภูมิใจเฉยๆหลอกกูซ้ำหลอกกูซ้อนเห็นกูเป็นควายโง่ขนาดนั้นเลยวะเนี่ย กูขนาดนั้นเหรอเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจ่ายรอบวงไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ฉะนั้นในด้านของผู้ชายครูติ๋งได้บอกไงว่า มันต่างกันนะกับเราไม่มีทางเลือกแล้วจำใจต้องรับจบกับการที่เราพัฒนาตัวเอง และเข้าไปหาผู้หญิงในสถานะที่แบบว่ากูวางตัวเดินเกมนะกูจะแค่เข้ามาเป็นคนหนึ่งที่กูจะแค่เข้ามาฟรี ไม่ได้จริงจังจริงใจเลยแต่พอเข้าไปปุ๊บเอ้ยน่ารักกับฉันฉันว่าจะไปแล้วนะแต่น่ารักกับฉันดีเหลือเกินลงทุนกับฉันดีเหลือเกิน เฮ้ยเธอจะผ่านผู้ชายมาเท่าไหร่ฉันไม่สนใจละที่ผ่านมาฉันรู้ว่าเธอผ่านเยอะก็ดูลีลุงลีลาโอ้โหซัดกันเต็มที่เลยแต่ฉันว่าฉันจะไปแล้วฉันเบื่อแล้ว 3-4 เดือนฉันจะไปแล้วแต่ทำดีเนาะ น่ารักเนาะเฮ้ยเริ่มเก็บเงินเริ่มประหยัดเว้ยเฮ้ยเริ่มคิดได้เริ่มนู่นนี่นั่น เฮ้ยคุ้มค่าว่ะอยู่กับผู้หญิงคนนี้ชีวิตฉันเจริญขึ้นสงบใจมากขึ้น ฉันอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเริ่มกลับไปตลาดเดิมโอเคฉันกระโดดไปกระโดดมาตามปกติตามเป้าหมายเดิมที่ฉันจะมาแล้วก็ไป สบายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ การ ตั้ง mindset ที่ถูกต้องเป้าหมายที่ถูกต้อง มันถึงจะทำให้เราไปถูกทาง ที่ดีก็ไม่ได้ที่ได้ก็ไม่ดีเอามาก็ยุ่งยากก็อย่าไปมีมันเลยหาเงินไว้เยอะๆที่เที่ยวสวยๆมีบานเลยโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูติจะบอกอย่างนี้แล้วกัน ในที่เที่ยวสวยๆอ่ะใช่มันมีเยอะ รถสวยๆเป้าหมายสวยๆมันมีเยอะแต่เข้าใจคำว่ามันเป็นลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ไหม เมื่อเรากินได้ดีระดับหนึ่ง เที่ยวได้ดีระดับหนึ่งแหละรายได้ดีระดับหนึ่ง คุณภาพชีวิตดีระดับหนึ่ง เราจะรู้สึกว่า ฉันต้องการครอบครัวและความอบอุ่นก็คือคู่ชีวิตแหละสุดท้ายมันจะวนกลับมาที่ผู้หญิงอยู่ดีเมื่อเราเที่ยวถึงระดับหนึ่งเที่ยวคนนี้ก็เหงาถ้ามีผู้หญิงสักคนจะนั่งทำยังไงวะ สุดท้ายก็ต้องใช้ skill ในการจีบสาวและค้นหาผู้หญิงที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือถ้าในด้านดีคือข้อในด้านที่ผู้หญิงดีๆที่ไม่เรียกร้องราคาตัวเองและเหลี่ยมมากเกินไป อยู่ดี get นะโอเคฉะนั้นก็ ครูติจะขยี้เรื่องที่ดีก็ไม่ได้ที่ได้ก็ไม่ดี ที่ดีราคาไม่สูงผู้ชายคนอื่นที่ไม่ได้เก่งมากก็คว้าไปละ แล้วเกมก็ไม่ดำเนินต่อ แต่ผู้หญิงที่เหลี่ยมจัดๆหน่อยผู้ชายล็อกไม่ได้ ก็คือเรียกว่าเหลี่ยมหลอกกินหรืออะไรสักอย่างไม่เข้าสถานะสักทีอยากจะอยู่โสดสบายๆสวยๆสร้างเสน่ห์โปรยเสน่ห์ไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ที่ได้มาก็ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้คัดกรองเลยไงว่าจะเอาผู้หญิง ที่ยอมเราขนาดไหนและเราจะยอมผู้หญิงได้แค่ไหนมีเส้นแค่ไหน สิ่งนี้เธอห้ามทำสิ่งนี้เธอห้ามทำสิ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้ฉันจะไม่ทำ ถ้าเธอไม่ผ่านตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่เข้าเงื่อนไขคัดออกเก็บไว้ในสต็อกที่ว่ารอจีบรอ train ไปเรื่อยๆ อ่ะแล้วค้นหาคนต่อไปเอ้ยคนนี้เข้าข่าย คบแบบไม่เปิดตัวไปก่อนไปเที่ยวด้วยกันอ้าวชีวิตสบายมากขึ้นวันไหนเริ่มกบฏคัดออกคนถัดไปเข้ามาครับ get ปะแล้วจะมีสักคนหนึ่งอยู่ดีที่ผู้หญิงจะรู้สึกว่า ฉันไม่ลุกแล้วเดี๋ยวเสียมา get ไหมแล้วคนเก่าก็อยากกลับมาที่เดิมอีกเพราะคุณภาพชีวิตดีฉันออกมาเสี่ยง ชีวิตไม่ work เลยว่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับมันอยู่ที่ mindset ของเรา ว่าแข็งพอไหม CS ข้อที่4ถ้าแข็งไม่พอนะเรารอไม่ได้ เราก็ต้องจ่ายแพงกว่าเสมอ คำถามเล็กๆที่ผู้หญิงจะทดสอบคุณอ่ะกินข้าวหรือยังจริงๆไม่ได้ห่วงเรื่องข้าวแต่ห่วงว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะใส่ใจตอบแค่ไหนลองงอนเล่นๆเพื่อดูว่าเขาจะง้อไหมหรือปล่อยเงียบเหมือนตายด้าน เล่าเรื่องไร้สาระดูว่าเขาจะฟังไหมหรือปล่อยให้พูดคนเดียวทำทีเป็นหายไปดูว่าอีกฝ่ายจะตามหาหรือเปล่า ตรงนี้มันเป็นการเทสซึ่งครูตีจะบอกตรงนี้เลยนะว่า อ่ะทีละคำถามนะที่ถามว่ากินข้าวยังอ่ะข้อแรกอยากดูว่าผู้ชายตอบและสนใจฉันไหมสิ่งที่เราจะตอบกลับไปอ้าวก็กินข้าวแล้วครับอ้าวแล้วเธอ น้องล่ะหนูล่ะกินยัง กินกับอะไรไหนถ่ายพี่ด้วยหน่อยดิอันนี้พื้นฐาน แต่ถ้าเป็นเรียกว่าอะไรนะลองงอนลองงอนเล่นๆน่ะ ถ้างอน แล้วให้ เรางอนเล่นเนี่ยงอนเหรอคะอันไหนไหนเดี๋ยวพี่ไปพาไปกินติมนะคะโอ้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  จับคางจับแก้มหยิกหยิกจับนมหน่อย ก็เรียบร้อยหายแล้ว นึกออกไหมงอนเพื่อผู้ชาย ง้อแต่ไม่ได้งอนเพื่อผู้ชายไล่ตาม <gasps> อย่าไปเลยนะงอนอะไรมากมายเราค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมันอ่อนแอผู้หญิงรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้นำนะฉันจะไม่เอาฉันจะไปคนถัดไปไหมนี่อยู่ที่เกณฑ์ เล่าเรื่องไร้สาระดูว่าเขาจะฟังไหมหรือปล่อยให้พูดคนเดียวครูติฟันธงตรงนี้นะ ช่วงแรกแซงทำไปฟังผู้หญิงก่อนเพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ใส่ใจเราแล้วตอนหลังเล่าเรื่องไร้สาระสวนไปเลย เรื่องนี้เล่าแล้ว ฟังแล้วเล่าไปแล้วเนี่ยพูดไปแล้วนี่ขอเป็นเรื่องใหม่ กับอีกข้อหนึ่งไม่ต้องฟังปล่อยให้แม่งพูดคนเดียว ปล่อยให้ผู้หญิงไล่ตามและพยายามเรียกร้องความสนใจเรา ในหัวจะมี ข้างในมันจะมีความโกรธและมีความไม่พอใจอยู่ว่า เนี่ยไม่สนใจกูแต่ข้อนี้มันจะออกมาจากปากผู้หญิงตอนไหนหรือปะเมื่อเจอผู้ชายที่เลเวลสูงกว่ามาจีบแล้วเนี่ยเพราะมึงไม่สนใจกูแต่ประเด็นคือถ้าเราไม่เคยอ่อนเลยต่อให้เลเวลสูงมาจีบ ก็ฉันยังไม่ชนะคนนี้แหละ คนนั้นเวลสูงกว่ากูว่ายากกว่านี้แน่ติดกับดักความแบดเราอีกนะและอีกข้อหนึ่งทำทีเป็นหายไปดูว่าอีกฝ่ายจะตามหรือเปล่าส่วนใหญ่ตรงเนี้ย พอผู้หญิง test ตรงเนี้ยเราจะแหกกันไปตามง้อถึงบ้านไปตามง้อใหญ่ๆเธอหายไปไหนมาอธิบายนู่นนี่นั่นอ่อนแอเต็มที่ ผู้หญิงก็จะย้ายไปหาผู้ชายคนใหม่อีกยกเว้นว่าเราเลเวลสูงมากพอแต่อย่างที่บอกว่า ถ้าเจอปัญหานี้ทำทีเป็นหายไป เพื่อดูว่าอีกฝ่ายตามหาหรือเปล่า ครูติฟันธงตรงนี้ ผู้หญิงหายไปไม่ต้องตามหาไปเย็ดอีกคนนึงรอเลยแล้วเดี๋ยวพอมันทักกลับมาเย็ดมันอีกคนนึงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับเดินเกมไม่ถูก เราจะถูกผู้หญิงทิ้งและดูถูกกดขี่เราแต่ถ้าเดินเกมถูกแบดพอเรากดอยู่ตีนเลยแหละ175 สมัยนี้เตี้ยครับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆก็ถือว่ากลางๆแล้วกันก็ในปัจจุบันพวกสารอาหารในประเทศไทยการกินอยู่เอาอาหารเราครบโภชนาการเราดีเนี่ยทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ครูติเท่าที่ดูนะอาจจะมีสัก180โดยค่าเฉลี่ยเลยนะ178 180เนี่ยโดยค่าเฉลี่ยเลย ถ้าในสมัยลองนึกภาพนะสัก ในยุคคนที่เกิดยุคเบบี้บูม ปัจจุบันอาจจะอายุสัก 6-70 แล้วเนี่ย สังเกตดีๆเขาจะอยู่ประมาณ160ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายคนไหนแม่ง170แล้วจะโคตรพ่อโคตรแม่สูงแล้ว แต่เด็กปัจจุบันในยุคนี้ปีนี้ถ้าเป็น Gen Z นะนู่นแม่งขึ้นไป180 185 190แบบชิวๆเยอะด้วย มาตรฐานมันสูงขึ้นเพราะว่าค่ากินอยู่มันดีขึ้นร่างกายเราเลย สูงใหญ่ขึ้นแล้วยีนก็จะถูกคัดโดยธรรมชาติเพราะคนสูงใหญ่ก็ถูกผสมก่อนอะไรก่อนก็จะมีลูกออกมาก่อนนะโอเคก็ ต้องพัฒนาด้านอื่นแล้วกันถ้าเราไม่ได้สูง โยดไปตั้งแต่แรกเช่นแบบสมมติเนี่ยในตัวอย่าง175เนี่ย เราจะไปสู้185เรื่องความสูงอะ กับผู้หญิงที่ชอบความสูงเราจะสู้ได้ไหม ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้มึงตัดสินผู้ชายเฉพาะความสูงมึงไม่ดูด้านอื่นเลย ปล่อยเข้าไป เอาผู้หญิงที่ไม่ดูทางด้านความสูงอย่างเดียวโอเคมีด้านชื่อเสียงมีด้านการทำหากินและการสร้างอนาคตกูผู้175ก็มีโอกาสมากกว่า และไอ้คนที่สูง เพื่อไม่คิด แล้วไม่มีข้อแก้ตัวคนที่สูง ไอคนที่มึงไม่ตัดสินที่ความสูงแล้วมึงไปตัดสินด้านอื่นที่กูไม่เก่งกูตัดออกกูเอาเฉพาะคนผู้หญิงที่เลือกเฉพาะความสูงเท่านั้นแบบไม่มีเหตุไม่มีผล กูชนะตรงนี้ทั้งตลาดไม่ต้องพัฒนาด้านอื่นเลยเดี๋ยวผู้หญิงทำมาหากิน สร้างความมั่นคงแล้วกูเข้าไปเสริมได้ตรงนั้นแทน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับเข้าใจเวทีที่แข่งแล้วนะส่วนใครที่ไม่เข้าใจไปต่อในแชทโปรแล้วเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับการคัดกรองผู้หญิง ทรัพยากร หรือเซ็กจะเริ่มได้ train ยังไงในแชทโปรราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุฏิ แล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนได้ทีเราจะได้เข้าใจแล้วคัดกรองผู้หญิงได้ง่ายขึ้นไม่งั้นเราจะเสียเวลาทดลองเองรู้อีกทีนึงหมดเงินไปเยอะเสียเวลาไปเยอะแล้วก็บางทีผู้หญิงที่เราควรจะ train อยู่ได้เรากลับ train ไม่อยู่ ก็ เป็นอย่างน่าเสียดายแต่ ในช่องครูตีจะไม่บอกให้เราเสียดายจะแค่บอกว่า โอเค มันเสียแล้วช่างหัวมันไปคนใหม่เราทำได้ดีขึ้น